มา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  ได้ชิ้นสดมาโลปลาย เฮ็ดชิ้น ปิ้ง แล้วก็จุเนาะ บรรยากาศเย็นสบาย ชิวๆ ทำน้ำจิ้ม
ส่งยิ้มให้ไป
หอมลาบ
พยายามส่งความรู้สึกส่งไป
ใส่เลย
พยายามมากมายเท่าไร พยายามมากมายเหลือเกิน เพียงอยากเดินข้างกันเหมือนเก่าเท่านั้น
พอ
มองไม่เห็น
ใส่ผักบัว
หรืออาจจะเป็นหรือฉันเป็นแค่เพียงวิญญาณ
หอมกีบนะตัวนี้เป็นหอมกีบ หอมกีบกำหนึ่ง
แอบมองเธอคอยเฝ้าดูอยู่อยากจะรู้เป็นไงบ้างเนาะยังเฝ้ารอนับวันเวลาพบกัน แต่สุดท้ายก็รู้ความจริงความจริงไม่ใช่ความฝัน
พอ
ลาลาลาลับกันไปไกล ที่ลมแสงดาวดวงเดือนนภา
ผักชี กำหนึ่ง
ชายคาราพื้นดินช่วยที ฝากบอกไปว่าอยู่ตรงนี้ที่เดิม จะแปลกใจจริงไม่รู้ทำไมทำไมเธอมองไม่เห็น หรืออาจจะเป็นหรือฉันเป็นแค่เพียงวิญญาณ
ใส่เลย
แอบมองเธอคอยเฝ้าดูอยู่
มะแขวน
อยากจะรู้เป็นไงบ้างเนาะยังเฝ้ารอนับวันเวลาพบกัน
ตัวนี้ มากมาดนะมากมาด อยู่ที่นี่เขาจะเรียกมะแขวน หอมมาก ใส่เยอะยิ่งอร่อย
แต่สุดท้ายก็รู้ความจริงความจริงไม่ใช่ความฝัน
ตำ
ลาลาลาลับกันไปไกลไกลแสนไกลห่างไกลไกลเหลือเกิน แต่แปลกใจจริงไม่รู้ทำไม แต่สุดท้ายก็รู้ความจริง ความจริงไม่ใช่ความฝัน ลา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 กันไปไกล ไกลแสนไกลห่างไกลไกล
ใส่เยอะเลย ให้เผ็ดๆเลย
แปลกใจจริงไม่รู้ทำไมทำไม
สอง สาม เกลือลงไป
แต่สุดท้ายก็รู้ความจริงความจริงไม่ใช่ความฝัน
ผงชูรส ใส่เยอะยิ่งอร่อย ใส่เยอะยิ่งแซ่บ
ลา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 กันไปไกล ลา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 กันไปไกล ไกลแสนไกลห่างไกลไกล
ข้าวคั่วใส่ไปแล้วครับ สุดยอดเลย กลมกล่อมสีเขียวเลย เขียวสดใส่ผักกบหมดเลย อืม ทีนี้ เนื้อสดๆลงไปมาครับทีนี้ แซ่บๆเลยครับ จุครับ คาเคียงเลย อืม
เรียนไปถูกลูก เรียน เรียนไปถูกระบบ มันร้อนพี่
ดิบ อืม สุดยอด